ไร่เนี่ยใช้ประมาณกี่ถุง
อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถุงครับ
โอ้
สองพัน ถุง เอาข้าวเปลือกไปชั่งนะเนี่ยได้ประมาณสามขีด
สามขีด
ก็ประมาณหกร้อยกิโลครับผม
โอ้โหโอ้โหมันก็ขึ้นเยอะกว่าการปลูกข้าวแบบในนาข้าวตั้งเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย
อืม สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ช
ครั
ม
บ
โอ้โหแตงกวามาอื่นเลยนะครับวันนี้นะฮะท่านผู้ชมครับวันนี้ครับเราสองคนกลับมาพร้อมหน้าพร้อมตากันอีกครั้งฮะกับชุดใหม่ครับพี่แตงกวา ได้มายังไงน้องแตงกวาเล่าให้ฟังหน่อยชุดนี้ฮะกว่าเราจะได้มา
ต้องบอกว่าเราต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการของเรานั่นก็คือ
พิพิธภัณฑ์เกษตรเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวครับท่านผู้ชมฮะที่สนับสนุนเสื้อตัวนี้มาให้เราทั้งสองคนนะฮะสำหรับรายการเกษตรออนไลน์บายแม่เกษตรครับซึ่งเราก็พยายามทำคลิปออกไปมากมายนะ
โปรโมท ของเรา ใช่แล้ว ใช่แล้วครับ
ก็เกือบร้อย อี พี
ใช่แล้วใช่แล้วใช่แล้ว
นะครับ ซึ่งวันนี้ฮะเราก็จะมาให้ความรู้อีกเช่นเคยครับน้องแตงกวาซึ่งตลาดนัดที่ผ่านมาในเรื่องของศาสตร์เกษตร
เรื่องอะไรคะพี่ อื
ฮะ
ม
เราก็ได้นำข้าวถุงเนี่ยไปจัดแสดงภายในงาน
อะไรคือข้าวถุง
แล้วเดี๋ยวก็รู้เนี่ยนะครับฉะนั้นวันนั้นเนี่ยเราไม่ได้เล่าข้อมูลอะไรมากวันนี้เราจะพามาเจาะลึกเลยว่าไอ้ข้าวถุงเนี่ยเขาเริ่มจากอะไรบ้างทำอะไรมายังไงทำไมต้องทำในถุงทำแล้วมันดียังไงเหมาะในรูปแบบแบบไหน
อ่ะ อ่ะ
อะไรอย่างนี้นะครับเนาะซึ่งวันนี้ฮะจะมีพี่ไก่ครับสวัสดีพี่ไก่รอบนะฮะ
โอเค สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มาเป็นผู้ให้ความรู้เรื่องการทำนาถุงในวันนี้ครับอ่ะโอเคฮะพี่ไก่ช่วยเล่าให้ฟังนิดนึงครับทำไมถึงต้องเป็นนาถุงครับ
การปลูกข้าวนาถุงก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งครับเรื่องราวของการผลิตข้าวไว้รับประทานเองก็ได้นะครับหรือสร้างเป็นอาชีพเพื่อจำหน่ายพันธุ์ข้าวก็ได้นะครับ
ครับ
อืม
เพราะข้าวนาถุงนี้ครับก็คือเรา มีข้อดีของเขาคือเรื่องของพื้นที่จำกัดนะครับ
อืม
คนในเมืองคนที่ไม่มีพื้นที่หรือมีคนที่มีพื้นที่น้อยก็สามารถที่จะทำนาได้ปลูกข้าวได้นั่นเองนะครับ
อื
และก็พื้นที่จำกัดก็จะตามมาเรื่องของการเตรียมดินนะครับเราไม่ต้องไปเตรียมดินขนาดใหญ่นะครับใส่วัสดุอินทรีย์วัตถุนะครับหรือปุ๋ยเยอะๆนะครับ
มก็ ครับ ครับ อ่า อ่า
เราก็จะมีต้นทุนสูงขึ้นนะครับผม
อืม
ตัวนี้เราก็ทำเล็กๆเราก็จะประหยัดต้นทุนลงอีกครับผม
ชัดนะฮะขอสรุปสักนิดนึงฮะเผื่อไม่ทันครับท่านผู้ชม
ยังไงคะ
ชัดเจนเลยฮะคนที่ไม่มีแปลงนาเออนะซึ่งทุกวันนี้ต้องบอกเลยว่านาข้าวเนี่ยมันไม่ได้มาทำบนพื้นปูนพื้นอะไรเงี้ยคนคิดไม่ถึงเฮ้ยมันทำได้หรือเปล่ารูปแบบนี้พี่ไก่ก็บอกว่ามันสามารถทำได้นะครับเพียงแค่เนี้ยเราเปลี่ยนจากในแนวความคิดเดิมเราที่ว่าต้องไปปลูกลงในนาที่เป็นเลนลมๆมีน้ำไปขังเนี่ยยกมาปลูกลงในถุงซึ่งข้อดีพี่ไก่ได้เล่าให้ฟังไปแล้ว
อ๋อ อ๋อ อืม มันเหมือนเคยมี อี พี หนึ่งที่พี่ไก่พาไปทำนาวงบ่อแต่ถ้าสมมุติว่าใครที่เขาไม่มีแบบว่าวงบ่อใหญ่ๆพื้นที่อย่างขนาดนั้นเราก็ใช้ถุงตัวนี้แทนได้ใช่ไหมคะ
อ่ะ อืม โอ้ยอันนี้มันเบากว่าวงบ่อ
โอ้อย่างนี้ผู้หญิงก็ทำได้ไม่ต้องยกวงบ่อหนักๆเลย
อืม ครับ อืม
ราคาก็ถูกกว่าครับผม
ครับอ่ะคราวนี้
โอ้
เราต้องเริ่มจากการเตรียมอะไรก่อนพี่ไก่มันเหมือนการทำนาทั่วไปยังไงอ่ะ
เหมือนกันเลยครับก็คือต้องเตรียมดินก่อนนะครับดินที่อยู่ในถุงเนี่ยครับหรือทำนาถุงเนี่ยครับก็จะมีส่วนผสมคือดินทั่วไปที่หาได้ตามท้องถิ่นของเรานะครับผม
ครับ ก็คือดินทั่วๆไปตามใต้ต้นไม้
ใช่ครับ
อือฮึ
อย่าง
ครับ
อย่างที่สองคืออินทรีย์วัตถุนะครับ ก็เช่นเศษใบไม้เศษฟางขุยมะพร้าวแกบพวกนี้ครับผม
ครับ เอามาใส่ร่วม
เอามาใส่ปรับปรุงดินนะครับ หรือทำให้ดินร่วนขึ้นนะครับผมไม่แน่นนะครับผม
เอ้ามันก็ลักษณะคล้ายๆการทำดินปลูกต้นไม้เหมือนกันนะ
ใช่ครับ
มันคืออันเดียวกันเลย
อันเดียวกันเลยครับ
พอมาจัดใส่ถุงปุ๊บ
ใส่ถุงเข้าไปนะครับ แล้วก็ใส่น้ำขังไว้สักหนึ่งถึงสองอาทิตย์นะครับ เพื่อให้ดินหมักตัวนะครับผม
อ๋อ มันต่างกันตรงที่ว่ามันต้องมีกระบวนการของมัน หมักด้วยน้ำก็คือต้องเอาน้ำมาแช่หมัก
ใช่
เพื่อให้มันเกิดการเป็นเลนเป็นตม เหมือนกับที่เราทำนากันปกติ
ครับผม
แล้วแล้วเราไปเอาแบบดินดินตามแบบที่มันเละๆเป็นโคลนอย่างเงี้ยมาเลยได้ไหมพี่
นะครับ
ก็ก็ได้เหมือนกันครับผมแต่เราก็ต้องใส่ปุ๋ยเข้าไปเหมือนเดิมนะครับ
อืม
ต้องมีการเพิ่มธาตุอาหารเพิ่มปุ๋ยอินทรีย์เข้าไปนะครับ
อืม แล้วขนาดไซส์ถุงครับพี่ไก่ มันมันมีข้อจำกัดไหมหรือว่าแล้วแต่เราจะเลือกถุงเลือกไซส์ได้
อ่าแล้วแต่ก็ได้ครับ แต่ถ้าโดยทั่วไปเขาที่ใช้ในการปลูกข้าวก็ใช้อยู่ที่ประมาณแปดคูณสิบเก้าครับ
แปดคูณสิบเก้าก็คือดูวัดจากขนาด อ๋อ นี่ไงโหเจ้าแตงกวาครอบหัวอยู่นะครับท่านผู้ชม
พอดีเลย
<laughs> ก็ไซส์ประมาณนี้ นะ เราก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านวัสดุเกษตร
ใช่ครับ
แล้วถ้าไม่มีถุงแบบนี้ล่ะพี่ไก่ มันใช้ถุงที่ไปซื้อของตามห้างที่เรายกกันมองแมงมองแมงมามองแมงคืออะไรวะ
ได้เหมือนกันครับถุงแบบนั้นจะเป็นถุงที่นำมาปลูกได้ครับจะปลูกได้แค่ครั้งเดียวครับ
ครับ
เพราะว่าเขาบางนะครับเราขนย้ายครับก็จะมีรั่วมีขาดนะครับแต่ถ้าถุงแบบนี้ใช้ได้นานครับผม
อ๋อ อ๋อ ครับผมก็คือมันเกิดขึ้นแต่คือมันเป็นถุงที่บาง พอถุงบางเนี่ยมันก็ไม่เหมาะแต่ทำได้ แต่มันก็ได้รอบเดียว ถามพี่ไก่นิดนึงพี่ แล้วผลผลิตที่ได้ล่ะ ถ้าพื้นที่ต่อไร่เท่ากันเนี่ยอ่ะสมมติทำนาปกติหนึ่งไร่ สมมตินะผมเคยได้ยินว่าได้แปดร้อยกิโลกรัมห้าร้อยกิโลกรัมเจ็ดร้อยกิโลกรัมพันกิโลกรัมอะไรเงี้ยไอ้อย่างเงี้ยมันสู้เขาได้ไหม
อ่ะ
ตรงนี้ถ้าทำนาในถุงนะครับผลผลิตก็จะดีกว่าการทำนาในแปลงนาใหญ่เลยครับผม
โอ้
ฮะ
ทำไมอ่ะพี่ไก่
เพราะว่าเป็นเรื่องราวของการใส่ปุ๋ยการดูแลรักษาการกำจัดวัชพืชนะครับ หรือว่าการให้น้ำเนี่ยครับจะทั่วถึงมากกว่านะครับ
อ๋อ
อ๋อคือ
มันแบบเหมือนว่ามันมีพื้นที่แค่นี้เราก็จัดการได้ง่าย
มันกับเออพื้นที่มันน้อย มันจัดการด้วยตัวมันเองตัวเดียวคือถ้ามีข้าวอยู่กอนึงก็จัดการแค่กอเดียวอ่ะ
อ๋อ
มันไม่เหมือนพื้นใหญ่ๆที่มันต้องไปใส่ปุ๋ยเฉลี่ย
ใช่ครับ
น้ำไหลเฉลี่ย ถึงไม่ถึงก็ไม่รู้ตรงไหนเป็นเนินเป็นลุ่มอะไรเงี้ย
ใช่ครับ ครับการจัดการวัชพืชง่ายนะครับ เมื่อเราจัดการวัชพืชง่ายนะครับ ก็มีข้าวก็จะมีศัตรูไปแย่งอาหารนะครับ ข้าวก็จะเจริญเติบโตได้ดีอีกครับผม
อืม อ้าวหนึ่งไร่ สมมุติเอาพูดกันง่ายๆ ที่เหมาะเลยพูดกันง่ายๆนะหนึ่งไร่เนี่ยใช้ประมาณกี่ถุง
อยู่ที่ประมาณ สองพัน ถุงครับ
โห
สองพันถุง โอ้โห
โห
แล้วมันได้ผลผลิตเท่าไหร่เนี่ยสองพันถุงลองคูณกันเล่นๆดูนะ
ถุงหนึ่งมันได้ผลผลิตเท่าไหร่ก่อนถ้ามันโตเต็มที่เราบำรุงเต็มที่เลยอะพี่ไก่
ถ้าเต็มที่นะครับก็คือสูงสุดอยู่ประมาณสามขีดครับผม
สามขีดนี่คือเป็นเม็ด
ไอ้ไอ้หมายถึงว่าไอ้ตัวกอเดียวนี้ออกเป็นรวงมาแล้ว
ใช่ครับเป็นข้าวเปลือก เป็นข้าวเปลือก
เอาเอาเปลือกเอาข้าวเปลือกไปชั่งนะเนี่ยได้ประมาณสามขีด
สามขีด
อันนี้คือสำหรับหนึ่งไร่ก็ประมาณสักสองพันถุง
ก็ประมาณหกร้อยกิโลครับผม
โห
อือหืออันนี้คือขั้นต่ำ
โอ้
ก็โดยทั่วไปการปลูกข้าวหนึ่งไร่นะครับของประเทศไทยก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยกิโลกรัม
อืม
โหมันก็ขึ้นเยอะกว่าการปลูกข้าวแบบในนาข้าวตั้งเกือบเท่าตัวหนึ่งเลย
ใช่ครับก็นี่แหละครับก็เป็นทางเลือกอย่างหนึ่งของคนที่สนใจที่จะผลิตข้าวไว้รับประทานนะครับหรือผลิตข้าวเพื่อจัด
อืม
อืม
จำหน่ายนะหรือว่าผลิตข้าวเพื่อปรับปรุงพันธุ์ก็ได้นะครับผม
ซึ่งข้อดีเนี่ยที่อย่างที่บอกอ่ะพี่ชอบมากเลยมันไม่ต้องลงไปย่ำโคลน <laughs> ถูกไหม
ใช่ ใช่ใช่
ตั้งให้มันพื้นปูนพื้นอะไรก็ได้
ใช่ใช่ใช่
มากิจกรรมมาสักนิดนึงมันก็ได้ข้าวเหมือนกันถ้าสมมุติว่าสำหรับคนคนเดียวล่ะพี่ไก่แนะนำว่าสักเท่าไหร่พอกินนะ
เราต้องใช้กี่ถุง
ในช่วงเวลา ต้องทำสักปีละกี่ครั้งเนี่ยถึงจะพอกิน
คำนวณง่ายๆเลย
ก็อยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบถุงครับ
ปลูกร้อยยี่สิบถุงแล้วต้องปลูกทั้งหมดกี่รอบคะ
อืม
ประมาณ สามถึงสี่ รอบโดยเฉลี่ยนะครับก็ถ้าหนึ่งร้อยยี่สิบถุงก็ประมาณสามสิบกิโลกรัม
อืม
อืม
เฉลี่ยคนไทยนะครับรับประทานข้าวต่ำสุดอยู่ที่ประมาณสี่สิบกิโลกรัม
สี่สิบกิโลกรัมนี่คือต่ำสุดแล้ว
ต่ำสุดนะครับต่อปีนะครับแล้วก็สูงสุดอยู่ที่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบกิโลกรัม
อืม อืมอ่ะโอเค เรื่องราวคร่าวๆประมาณนี้ฮะเดี๋ยวเรามาเข้าสู่
ขั้นตอน
วิธีการทำอ่าต้องทำยังไงบ้างครับพี่กายมาเลย
ได้แล้ว
ครับแล้วก็จะนะครับตัวนี้ ดินถุงนี้เราผ่านการหมักมาเรียบร้อยแล้วนะครับ
อืมอ่าสัดส่วนตามที่บอกในตอนแรกนะก็มีหน้าดินทั่วไปแล้วก็พวกเศษอินทรีย์ซากวัตถุต่างๆอ่าโอเครวมถึงมูลสัตว์นะครับอ่ะมา
ครับ ใช่ครับผม ครับ ใช่นะครับ
ต่อไปครับ
จากนั้นนะครับเราก็จะนำกล้าที่เราเพาะไว้นะครับประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ วันมาปลูกลงไปนะครับ
ซึ่งวิธีการเพาะกล้าต้องบอกอย่างนี้ครับพี่ไก่ได้พูดถึงไปแล้วใน อี พี ที่ผ่านมาท่านผู้ชมสามารถ
ใช่ หลายๆอี พี เลย
กรอกลับไปหาดูได้แหมกรอกลับแหม
ใช้คำว่ากรอกลับ
<laughs> สามารถย้อนกลับไปดูได้ครับเรื่องของการคัดเมล็ดพันธุ์ข้าวและการเพาะกล้าข้าวนะ
ใช่ ใช่
อ่าโอเคครับพอได้สิบห้าวันแล้วครับพี่ไก่มาไงต่อครับ
อ่าเราก็ ถอนต้นกล้าขึ้นมานะครับหนึ่งต้นนะครับจากนั้นก็ปักลงไปนะครับการปักก็ใช้หัวแม่มือกับนิ้วชี้ครับจับที่รากข้าวอย่างนี้ครับ
เหมือนการดำนา นาทั่วไป
ใช่ครับปักให้
โอ้ปักลงไป
ปักให้รากข้าวจะไปดีๆนะครับต้นกล้าตั้งตรงนะครับ แบบนี้ครับ
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้วครับ
ง่ายๆเนี่ย <laughs> เออ
แค่นี้เลยเหรอ
แค่นี้แหละครับ
อ้าว
แค่นี้เลย
คราวนี้ถามเลยเนี่ยสิบห้าวันเนี่ยไอ้ต้นที่อยู่ตรงหน้าผมเนี่ย
เออ กี่วัน
กี่วัน
ตัวนี้สองเดือนกว่าแล้วครับ
สอง
สองเดือนกว่าแล้วมันใกล้ยังครับพี่มันใกล้เวลาของมันยังเนี่ย
ใกล้แล้วครับถ้าเขา ข้าวนี้จะเป็นอายุประมาณสี่เดือนครับถ้าเข้าสู่เดือนที่สามก็เริ่มตั้งท้องนะครับแล้วก็
อืม หรือสังเกตจากลำต้นตรงนี้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับ
ตอนนี้คือมันยังเป็นเหลี่ยมๆถูกปะ
ครับผม
ถ้าข้าวตั้งท้องเขาว่ามันจะ
กลมครับ
อ๋อมันจะเริ่มกลมนะอันนี้มันก็เริ่มจะไปแล้วนะแต่มันยังมีเหลี่ยมอยู่บ้างก็อย่างที่พี่ไก่บอกมันสองเดือนใช่ไหมล่ะมันต้องรอให้มันถึงเวลาของมันก็คือสี่เดือนตั้งท้องไอ้สามเดือนกว่าๆตั้งท้องใช่ไหม
อ๋อมันจะอ้วน แล้ววิธีการดูแลล่ะคะพี่ไก่มันเหมือนกับการดูแลแบบเขาเรียกว่าอะไรมีเทคนิคพิเศษไหมเพราะว่าขนาดวิธีปลูกอ่ะยังเป็นวิธีแบบพิเศษเลยมันมีเทคนิคพิเศษในการดูแลหรือเปล่า
อืม อืม ครับ
ครับก็หลังจากปลูกไปแล้วนะครับภายในเจ็ดวันเราก็จะเติมน้ำนะครับ
อืม
ความสูงของน้ำนะครับอยู่ที่ประมาณสักห้าเซนนะครับไม่เกินนั้นนะครับ
ห้าเซนหมายถึงจากตรงไหนห้าเซนครับ
จากพื้นดินขึ้นมาครับ
อ๋อก็คือเติมมาให้ล้นดินขึ้นมาก่อนแล้วก็วัดจากพื้นดินให้มาถึงข้อให้ถึงตัวต้นข้าวเนี่ยประมาณสักห้าเซน
อ๋อ
ใช่ครับเพราะว่า
อย่าให้อย่าให้น้ำขาดถูกไหม
ใช่ครับก็ขังน้ำตลอดเวลาสาเหตุที่เราต้องเติมห้าเซนเพื่อให้แสงลงไปได้ครับเมื่อแสงลงไปได้ก็เกิดแพลงก์ต้นเกิดสาหร่ายนะครับก็เป็นปุ๋ยนะครับของต้นข้าวในครั้งต่อไปก็ได้ครับผม
ครับ ครับ อืม อืม โอ้เทคนิคมันมีนะครับไม่ใช่บอกเฮ้ยเติมน้ำไม่เติมน้ำไม่ได้นะคือน้ำเนี่ยพอมันมีน้ำรับแสงผ่านลงไปได้มันก็ช่วยสร้างพวกอ่าเขาเรียกอะไรอาหาร
ใช่
อาหารได้เหมือนกัน
อ๋อ
อาหารที่ที่พูดถึงก็คือพวกสาหร่ายแพลงก์ตอนที่บอกนั่นแหละนะครับเนาะ
อ๋อ
ไว้ในร่มยกไว้ตรงไหนพื้นที่เก็บมันพี่
ตัวนี้ต้องโดนแดดทั้งวันนะครับข้าวถึงจะเจริญเติบโตได้ดีครับผม
ทั้ง โดนแดดทั้งวัน นะครับก็คือท่านผู้ชมฮะถ้าโดนแดดทั้งวันรู้เลยฮะไว้ในร่มไม่ได้แล้วครับผมต้องกางแจ้งนะจัดพื้นที่สักนิดนึงนะครับก็ตามความเหมาะสมครับซึ่งพี่ไก่ได้บอกไปหมดแล้วนะครับว่าคนหนึ่งใช้เท่าไหร่หรือคนที่มีเป็นไร่จะใช้กี่ถุงเนี่ยพี่ไก่ได้บอกไปหมดแล้วนะครับ
อ๋อ ไม่ได้แล้ว
เสร็จแล้วเรื่องของการใส่ปุ๋ยนะครับก็หลังจากปักดำไปประมาณสิบสี่วันแล้วก็จะใส่ปุ๋ยนะครับ
ครับ
อ๋อ
ผม
อ่ะเจ็ดวันใส่น้ำสิบสี่วันใส่ปุ๋ย
ใช่ครับผม
<coughs> ปุ๋ยที่เอามาใช้พี่ไก่
ปุ๋ยที่นำมาใช้ก็จะเป็นปุ๋ยอินทรีย์ปุ๋ยที่เราหมักเองนี่แหละครับผม
โอ้
ก็คือหมักหมักเองทั่วๆไปจากพวกเศษพืชเศษผักเนี้ยเหรอครับ
ใช่ครับ แต่พืชเศษผักแล้วก็มูลก็เป็นมูลแนะนำให้เป็นมูลวัวมูลควายนะครับเพราะ
มูลโคมูลควาย
เพราะเขาจะเร่งโตทางลำต้นนะครับผม
และที่ผ่านมาที่เขาใช้น้ำหมักปูน้ำหมักปลากับพืชผักเนี่ยมันใช้กับข้าวได้ไหม
ใช้ได้ไหม
ได้เหมือนกันครับผม
อ๋อเอามาใช้ได้เหมือนกันก็ใช้วิธีพ่นฉีดด้วยก็ได้หรือจะเติมลงไปในในตัวถุงเลยก็ได้ใช่ไหมครับแล้วแต่ช่วงเวลานะครับแล้วก็ไปเลี้ยงตามกาลเวลาเนาะพอครบเวลาปุ๊บก็เกี่ยวเก็บเกี่ยวผลผลิตปกติก็ได้ข้อมูลเกี่ยวกับเรื่องของการทำนาถุง
ใช่ครับ อ่า ใช่ครับผม
ใช่แล้ว
นะครับต้องบอกว่าเยอะพอสมควรเลยครับท่านผู้ชมนะและสามารถนำไปทำในครัวเรือนได้แบบง่ายๆถ้าตามที่พี่ไก่แนะนำนะครับวันนี้ก็ต้องขอขอบคุณพี่ไก่มากครับที่มาให้ความรู้ดีในวันนี้ครับ
ครับ
นะฮะและในช่วงนี้ครับก็จะขอลาท่านผู้ชมไปเลยส่วน อี พี หน้า
จะเป็นเรื่องอะไรนั้น
ต้องติดเราติดเราติดตามเราทั้งสองคนในรายการ
ติด ติดตามเรา เกษตรออนไลน์
บ้านเกษตรครับซึ่งออกอากาศทุกวันอังคารเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ครับบ๊ายบายครับ